สสสวัสดีครับผมผมชื่อเซนวาเลอร์ฮะผมเป็นเด็กบ้านนอกที่อยากจะเป็นนักผจญภัยและเป็นนักรบที่แข็งแกร่งและปกป้องทุกคนได้ด้วยนี่ผมหมุนติ้วๆเลยโอ้ยมึนหัว ผมน่ะชอบผจญภัยแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนมากเลยคุณพ่อบอกกับผมว่าคนที่แข็งแกร่งน่ะก็ต้องปกป้องคนที่อ่อนแอเพราะงั้นผมจึงแข็งแกร่งยังไงล่ะคุณพ่อบอกกับผมว่าเราก็ต้องช่วยเพื่อส่วนรวมเพราะงั้นแล้วผมจะทำความสะอาดที่โบสถ์นี่ละกันนะอืมสกปรกจังเลยอ่ะเริ่มจากไหนก่อนดีนะงั้นตรงนี้ละกัน ฮาชึบฮาชึบถูไถถูไถถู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 นี่แน่นี่แน่เฮ้ยฮ่ายทีนี้ก็สะอาดไปอีกเปราะหนึ่งแล้วนะอืมตรงไหนอีกนะตรงนี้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 นี่ นอกจากผมจะเป็นคนเก่งแล้วผมก็ยังปกป้องทุกคนได้ด้วยนี่แน่คุณพ่อผมสอนมานี่แน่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 เฮ้ยเป็นไงคุณพ่อผมเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเลยสอนผมตั้งแต่นั้นเด็กตอนน้อยฮึบฮึบฮึบนี่นี่ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยจังเลยเฮ้ยเฮ้ยคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อผมกลับแล้วคุณพ่อวันนี้ผมทำความดีมากมายเลยครับคุณพ่อชมผมหน่อยสักคุณพ่อผมเก่งไหมผมเก่งไหมผมเก่งไหมอ่ะ
เฮ้ยเจ้าเด็กคนนี้เฮ้ยเก่งมากเจ้าเก่งมากเก่งมาก
เย้ผมเก่งใช่ไหมผมหิวข้าวแล้วคุณพ่อทำกับข้าวให้ผมกินหน่อย งอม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 วันนี้ข้าวอร่อยมากเลยครับคุณพ่อวันนี้ผมทำหลายอย่างเลยทั้งช่วยคนทั้งทำนู่นนี่นั่นผมเก่งไหมครับคุณพ่อ
อืมเก่งมากเลยลูกอย่างนี้คุณแม่บนสวรรค์ก็คงดีใจแน่ๆเลยนะ
อืมอืมอืมนั่นสินะครับคุณแม่ก็คงดีใจอยู่แน่ๆเลย
นั่นสินะ ว่าแต่ ลูกสนใจที่จะเป็นนักผจญภัยหรือเปล่าล่ะ
อืมนักผจญภัยเหรอมันอันตรายไม่ใช่เหรอครับคุณพ่อไม่งั้นคุณพ่อจะมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้งั้นเหรอ
นั่นสินะแต่ว่าพ่อก็อยากให้ลูกมีอิสระนะเป็นทั้งนักผจญภัยและก็ช่วยเหลือคนแบบนี้ไม่ดีเหรอลูกหืม
อืมฮะแต่แต่ว่าผมผมผมก็อยากเป็นคุณพ่อแต่ผมผมกลัวผมไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีถ้าผมต้องไปอิสระแล้วคุณพ่อจะดูแลผมอยู่ใช่ไหมอ่ะเออผมไม่อยากอยู่คนเดียวผมอยากมีคุณพ่ออยู่ด้วยเออผมไม่อยากให้แบบทิ้งไปเหมือนคุณแม่ผมกลัวผมผมกลัว
เออโอ้ย นี่ลูกก็โตแล้วนะโอ้ย เออพ่อไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ
เออผมกลัวเออผมกลัว
พ่อแค่อยากให้ลูกเป็นอิสระแล้วได้ใช้ชีวิตนะโอ้จริงนะ
อืมไม่อยากไปเลยอ่ะอืมคุณพ่อครับผมจะไปแล้วนะครับคุณพ่อ อืมผมสัญญาว่าผมจะเอาเรื่องราวทุกเรื่องราวมาเล่าให้พ่อคุณพ่อฟังแล้วก็ไปช่วยเหลือคนแล้วก็ปกป้องคนเยอะๆเลยงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพ่อ
อืม พ่อจะรอลูกนะ ดูนี่สิที่รัก ลูกเราโตตั้งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ยเออเอออืมทางไหนดีเนี่ยเออเออขวาร้ายซ้ายดีเออหาไม่เจอเลยทางไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ว่าในแผนที่ให้เราเดินตรงมันทางนี้ไม่ใช่เหรอทำไมผมหาทางไม่เจอเออซ้ายขวาเอ้ยที่ไหนเนี่ยหาหาไม่เจอเลยเฮ้ยสงสัยเราต้องใช้วิธีนั้นนะสินะเนี่ยนั่นก็คือการสุ่มด้วยยังไงล่ะเอาล่ะผมจะไปทางเออทาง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 ซ้ายแล้วกันนะเอ้ย เอาล่ะในสุดก็เจอสักทีเฮ้ยคงจะถูกทางนะเฮ้ยเอาล่ะรอก่อนนะทุกคนผมจะช่วยทุกคนเอง